ว่ากันครับ ดู Facebook ของดร.รัชดาธนาดิเรกกันนิดหนึ่ง ดร.รัชดาธนาดิเรกโพสต์ข้อความว่าทักษิณและครอบครัวกับความสัมพันธ์ฮุนเซน สมมุติศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยให้แพทองธารทำหน้าที่ต่อไป เหมือนเช้าวันนี้เลย คำถามคือพวกเราจะเดินต่อไปยังไง อกแตกตายในวันนี้เลยหรือจะต้องเดินหน้าต่อ ดร.รัชดาถามเลยว่าทักษิณกับครอบครัวมีความสัมพันธ์กับฮุนเซน สมมุติศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย ให้แพทองธารทำหน้าที่ต่อหมายถึงเป็นนายกต่อ แต่พฤติกรรมที่ผ่านมาในใจประชาชนจำนวนมากคงไม่สามารถยอมรับนายกคนนี้ต่อไปได้ จากสถานการณ์เหล่านี้ คุณรักกับฮุนเซนได้ไงคนที่มันไม่จริงใจกับบ้านเกิดของคุณน่ะ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ถึงสมัยรัฐบาลทักษิณมีเหตุการณ์เผาสถานทูตไทยที่กรุงพนมเปญจากการอ่านข่าวปลอมที่ลือไปทั่วกัมพูชา ว่าสุวดันคงยิ่งบอกนครวัดเป็นของไทย ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ปราสาทเขาพระวิหารได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกรัฐบาลไทยลงนามแถลงการร่วมกับกัมพูชา สนับสนุนให้กัมพูชาขึ้นทะเบียนปราสาทพระวิหารเป็นมรดกโลกโดยนายนพดลปัทมะเป็นผู้ลงนามในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ สมัยรัฐบาลนายสมัครสุนทรเวชทั้งๆที่ควรจะคัดค้านและผลักดันให้เป็นมรดกโลกร่วมกันสองประเทศ แต่ฝ่ายไทยกลับเห็นชอบและอ้างว่ากัมพูชาไม่ได้ขอขึ้นทะเบียนในส่วนที่เป็นพื้นที่กันชนจึงไม่กระทบอธิปไตยไทยจึงไม่ต้องกังวล ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบหก รัฐบาลยิ่งลักษณ์กัมพูชายื่นศาลโลกตีความพื้นที่รอบปราสาทเขาพระวิหารให้ครอบคลุมพื้นที่กันชน และศาลก็พิพากษาสองประเด็นหนึ่งคือให้กัมพูชาได้พื้นที่รอบๆเพิ่มแม้ไม่เป็นทั้งหมดตามที่กัมพูชาร้องขอกับประเด็นที่สองคือให้ไปดำเนินการร่วมกันเรื่องการจัดทำเขตแดน ดร.รัชดาธนาดิเรกบอกว่า วิญญูชนที่รักชาติคงไม่มีใครจะไปคบรักใคร่กับฮุนเซน ครั้งแล้วครั้งเล่าที่เขาไม่ซื่อกับเราไม่ระลึกบุญคุณที่ประเทศไทยให้ความช่วยเหลือยามยากยากจนและสิ้นชาติช่วยเขาพัฒนาจนได้ลืมตาอ้าปากมาจนถึงทุกวันนี้ รัชดาธนาดิเรกบอกมันน่าเจ็บใจ เรามีผู้นำประเทศจากครอบครัวนี้ที่ไม่สำนึกเอาซะเลย ไม่รู้สึกเจ็บแค้น แต่กลับทำตัวให้เข้ามาทวงบุญคุณ กินนอนบ้านเขาหงอ คุณลุงอย่างนั้นคุณลุงอย่างนี้ เห็นใจหลานหน่อย นี่ยังไม่นับผลประโยชน์ที่อาจไปแอบแบ่งปันกันบนความเสียหายของชาติก็เป็นได้ ดร.รัชดาธนาดิเรกจึงบอกว่าต่อให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยให้เป็นนายกต่อไป แต่ผู้นำสภาพแบบนี้สำนึกแค่นี้จะทำหน้าที่ได้อย่างไร เดินไปไหนก็อายพอเถอะนะ รัชดาธนาดิเรก พูดแทนใจเราทุกคนแล้วครับ